เขาอยากกินกาแฟคาปูชิโน่เอสเปรสโซ่
นี่แถว พี่มีแถวสถานีตำรวจใกล้ๆตรงนี้
สถานีตำรวจเธอ ก็ลังไป
ข้างหลังเหรอครับ
ไม่ผู้ชายเข้าข้างเราไง เธอ เอามันคนแรกเลยนะให้มันนอนตุยนะว่ามันจะหลุดไหม
ครับ
มีคนมาแล้วพี่
มันปะ
อ๋อดุนอ่ะอันนั้นอ่ะใช่อันนั้นอะข้างหลัง
แต่คนซ่อม
สู้ๆครับ
ถ้าสองนะ
ยาเจ็บมาก
ไหวป่ะเพื่อน ขัดได้อยู่ขัดได้อยู่ขัดหมดเลยครับฮะ ตายตาย ปล่อยตัวชุบนะ
คิงก็บ้าเล่นเกมเนาะ ไม่หลับไม่นอนละมั้ง
ลงข้างล่างหมดแล้ว เอาได้ปะ
อุ้ยมึงเขาลอยได้เขามีตัวไหมอ่ะ กูไม่เห็นตัวเขาอ่ะ
ตัวชุบตายตัวชุบตาย เขาชุบปล่อยกูนะเว้ย
พี่พิมพ์
ยันมาก่อนก็ได้
ลองสิพี่พิมพ์เบแทงพี่ต้องร้องเร็วร้อง
ใครอ่ะ
เมื่อคนนี้แพ้นะเหมือนแพ้เหลือพิมพ์คนเดียว
ร้องพี่พิมพ์ร้อง ร้องอีก
ไม่ฉันไม่ตุย
ร้อง
ฉันจะไปตลาด
ร้องอีกร้องอีกบอกให้ร้องไง
พี่ เหรอ
บอกให้ร้องไง
วันเลิฟเหรอ
อ้าว
ตลาด
ไม่คิงหยุด นี่
จริงหยุดไหม
นี่ นี่
เมย์ชุบกลางสนามรบเลยเจเบ้ช่วยด้วย
อ้าว อ้าว อ้าวอ้าวอ้าว
นั่งตอนกูตีไม่เคยกี้เลย
อ้าว
พี่ทำอะไรอ่ะ
อะไรทำอะไร
กูไม่เห็นมึงแทงลมแทงแรงอ่ะ
แทงลมอะไรกูแทงคน
อยู่ไหน
อ้าววันเลิฟล้มหมดแล้วเหรอ วันเลิฟอยู่ไหนกันน่ะ
เนี่ยไอเวก็เห็นนะ ใช่ปะ อ้าวมึงเห็นแล้วเหรอ อันนี้ไม่ใช่เบ
อีแพรลงยัง หมายถึงลงแดงนะ อีแคปเอาไม่ไหวแล้วว่ะ สงสารผู้ชายจัง
ไม่เป็นไรเพื่อนไม่เป็นไร ปิดยากอยู่แล้วข้างใน เล่นข้างนอกก็ได้เพื่อน
ไม่คือเราง่วงแล้ว
เธอ เธอครับ เธอ มีคนชุบเธอแล้วเนี่ย <laughs> เพื่อนเธอเข้านะเมื่อกี้เธอรู้ไหม
ผอคะได้เล่นผอคะได้เล่นได้เล่น
เข้าอะไร
ฮะ
ได้เล่นออก
นั่นไงมีคนเข้ามาเพิ่มคนนึงแล้วเขาชุบเพื่อนๆเธอขึ้น
จะ ไม่จะลงรถมา เขาทำได้ อืม
พี่ผมขอออกได้ไหม
อุ๊ยเขาขอออกชุบเขา
ซ่อมเลยใครมีที่ซ่อมไปซ่อมเลย
เดี๋ยวพี่ชุบเอง อ้าวเอดีทำไมไม่ชุบ อุ๊ย
พี่ที่ซ่อมหมด พี่ซ่อมหน่อยดิ
คุณหมอมาแล้วนะ
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร
ครับ
พี่หมอมาเดี๋ยว
เธอเขาหลับอ่ะ
ครับ ว่างเหรอ ไปพักก่อนไหมอ่ะ
แล้วเธอจะไปฟาร์มต่อเหรอ
ไม่ครับเธอออกผมก็ออกแล้ว
อุ๊ย เธอดูรักเราไปปะ อ๋อ ใคร
ไม่มีเวลาไม่ได้แล้ว
เสียงใครเธอ เสียงใครอ่ะ
ไปพี่ ไปตีเขา
นี่เธอดู step เขาดิ นี่ step คือหันหลังปั้วนี่มานี่
เก่งมากครับ
เธออย่าหลับตาชมเขาไหม
ให้เธอเก่งจริงๆไง ไปเล่นต่อไหมหรือว่าจะไปพักแล้ว
เขาไปนอนแล้วเขาไม่ไหวอ่ะ
ไปส่งไหนครับ
ไปส่งห้องนอนเธอ
เดี๋ยวไม่ได้แค่นอนนะ หยอกหยอกหยอก
ไปส่งสอนอก็ได้ค่ะอย่าทำแบบนี้ค่ะ หนูมาโอเคค่ะ เขาต้องเก็บรถเองเหรอ
ได้ครับ
พี่สาวไปดูเขาตีกันเร็วเขาตีกันทำไมน่ะ พี่สาวเขาตีกันไปเร็ว
อย่ามาเก่งกับกูนะอีปลาทอง
เธอมานี่มา โอ้ยเขาบอกน้องๆแบบนึงว่าเขาจะออกไปนอนแล้ว น้องๆเอ้ย
ไปจุดไหนต่อครับ
หาเลย ง่วงจัง เอ้ยทำอะไรไม่มี
เปล่าครับ
ก็เขา
ตาฝาดหรือเปล่า
ยังไม่มีจุดครับตอนนี้
ก็เขาหน่อยค่ะ รอไหม ก็เขาหน่อยค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ไหนดูสิเธอแอบไปสักมาหรอ
ใช่แอบไปสักมานะไม่ชอบเหรอ
ชอบนะมันเซ็กซี่ดี อ่ะ
หาลิน
คือแบบเอ้ย
ลินพี่ลงรถไม่ได้
ครับ
กอดเลขไหนอะ
พี่ลงรถไม่ได้
กอดเลขไหน
ครับโทษ
เอาเดี๋ยวเขาหาแป๊บนึง
HUG อ่ะ
ไปนอนแล้วค่ะ
สวัสดีครับ
ฝันดีค่ะ จะฝันถึงเขา
สวัสดีครับ ฝัน
เขาไปนอนแล้วนะ
ครับผม
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย นะ
อุ้ย ขอไปนอน อีหลาไปนอนรอเด้ออีหลาไปนอนรอเด้ออีหลาไปนอนกันเด้อ เดี๋ยวแจกมีมก่อน บอกแฟน บอกฝันดีแฟนบอกฝันดีแฟนหน่อยว่าก่อนนอนนะคะ สำหรับชะนีจริงต้องออกยังไง อีหลาไปนอนรอเด้ออีหลาไปนอนรอเด้อมื้ออีหลาที่ตื่นเช้าเด้ออีหลาไปนอนกันเด้อกึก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 อีหลาไปนอนรอเด้ออีหลาไปนอนรอเด้อฝันดีเด้ออีหลาละกันรอเด้อห่มผ้าน้ำเด้อมันหนาวอีหลาไปนอนกันเด้ออีหลาไปนอนกันเด้อเอเอ sleeping เอเอ sleeping เอเอ sleeping อีหลาไปนอนรอเด้ออีหลา อีหลาไปนอนละเด้ออีหลาเอเอ sleeping อีอาเอ sleeping อีหลาไปนอนละเด้ออีหลาไปนอนละเด้ออีหลาเอเอ sleeping เอออ่ะทุกคน อีหลาไปนอนละเด้ออีหลาหัวนมออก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 